ดีเจ เสียงใสๆคนนั้น
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสภาความคิดครับวันนี้อยู่กับผมเอกรัตน์จิตมั่นเพียรครับ ดีเจเสียงใสครับศิลปินคือลุลาครับนี่เป็นเวอร์ชั่น original soundtrack นะครับมาจากภาพยนตร์ไทยเรื่อง Daddy จำเป็นครับเป็นเวอร์ชัน cover นะแล้วก็เวอร์ชันต้นฉบับจะเป็นคุณนันทิดาแก้วบัวสายนะครับแต่ว่าเป็นดีเจเสียงใสๆจริงๆครับคุณผู้ฟังครับเลือกเพลงนี้มาเพราะว่าวันนี้เมื่อ เก้าสิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยนะครับวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับเป็นวันแรกที่เริ่มมีการถ่ายทอดกระจายเสียงทางวิทยุขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยแล้วครับแล้วก็ถือว่าเป็นการถือกำเนิดขึ้นของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยด้วยนะครับเวลาต่อมาเนี่ยนะครับมีการกำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติครับโดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยากรกรมพระยากำแพงเพชรอัครโยธินเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์และการคมนาคมในสมัยรัชกาลที่เจ็ดได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวงการวิทยุกระจายเสียงไทยนะครับซึ่งท่านได้ตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงขึ้นที่ตึกที่ทำการไปรษณีย์ปากคลององอ่างตำบลวัดราชบุรณะโดยใช้ชื่อสถานีว่า สี่ พี เจ ครับ พี เจ ก็คือมาจากคำว่าบุรฉัตรชัยากรเนี่ยแหละครับแล้วก็มีการประกอบเครื่องทรงคลื่นขนาดกลางหนึ่งกิโลวัตต์ขึ้นมีการทำการทดลองที่ตำบลสารแดงนะครับแล้วก็มีหลังจากวันนั้นเนี่ยนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยนะครับก็จะเป็นวันที่ถือว่าเป็นวันที่ตรงกับวันพระราชพิธีฉัตรมงคลในรัชกาลที่เจ็ดด้วยเช่นกันครับก็ได้ทรงเปิดหมายถึงท่าน พระองค์พระองค์ พระพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยกรเนี่ยนะครับก็ได้เปิดส่งวิทยุเป็นปฐมฤกษ์ครับโดยใช้ชื่อสถานีว่าสถานีวิทยุกรุงเทพที่พญาไทครับก็เป็นการเปิดสถานีแล้วก็อัญเชิญกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพระราชพิธีฉัตรมงคลกระจายเสียงสู่ประสบนิกรโดยมีใจความตอนหนึ่งว่าการวิทยุกระจายเสียงที่ได้ริเริ่มจะตั้งขึ้นและทำการทดลองตลอดมานั้นก็ด้วยความมุ่งหมายที่จะส่งเสริมการศึกษาการค้าขายและการบันเทิงแก่พ่อค้าประชาชนครับและถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการถ่ายทอดเสียงทางวิทยุในประเทศไทยครับก็ถือโอกาสในวันนี้เนี่ยนะครับช่วงที่สองของรายการวันนี้ก็จะสนทนาเรื่องของวิทยุไทยด้วยนะครับวิทยุไทยไม่มีวันตายแล้วรวมไปถึงคนในแวดวงด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันในช่วงที่สองของรายการวันนี้ครับ คุณฟังครับเอาเรื่องราวของข้อมูลสุขภาพดีๆมาฝากคุณฟังเหมือนเช่นเคยด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้ว่าด้วยอาหารหกชนิดที่จะช่วยให้อารมณ์ดีพิชิตความเครียดครับความเครียดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนครับโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่มีปัจจัยที่ทำให้เกิดความเครียดมากมายครับทั้งเรื่องการทำงานความสัมพันธ์หรือการใช้ชีวิตประจำวันที่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างสร้างความเครียดให้กับเราได้ครับคำถามคือ เมื่อเกิดความเครียดขึ้นเราต้องจัดการอย่างไรนะครับ เรื่องนี้ตอบได้ว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับว่าเครียดมากเครียดน้อยแค่ไหนสั้นหรือยาวแค่ไหนอย่างไรนะครับ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ควรต้องไปพบแพทย์เพื่อขอคำปรึกษาหรือว่าวิธีการรักษานะครับ อย่างไรก็ตามครับ ก่อนที่จะเกิดความเครียดเราสามารถดูแลตัวเองป้องกันไว้ก่อนได้ด้วยวิธีการหลากหลาย หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของอาหารการกินครับ นี่คืออาหารหกชนิดที่จะช่วย save เราให้ห่างไกลจากความเครียดได้นะครับหนึ่งคืออาหารที่มีทริปโตเฟนนะครับเป็นวัตถุดิบในการสร้างสารซีโรโทนิน เป็นสารที่ทำให้จิตใจรู้สึกสุขสงบครับ เช่นพวกชีส นมวัว ไข่แดง อัลมอนด์ถั่วแระญี่ปุ่นเป็นต้นนะครับ สองคืออาหารที่มีวิตามิน บี ครับ พวกกล้วยนะครับจะมีวิตามิน บี หก เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบในการสร้างนอร์เอพิเนฟริน แล้วก็โดพามินครับนอร์เอพิเนฟรินนะครับเป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้สามารถควบคุมอารมณ์ต่อสิ่งเร้ารอบตัวได้ดี ขณะที่โดพามินนะครับเป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วก็มีความสุขครับ สามครับอาหารที่มีวิตามินซีครับพวกมะเขือเทศฝรั่งมะละกอสับปะรดมะนาวส้มกีวีเหล่านี้นะครับเมื่อมีความเครียดร่างกายจะสูญเสียวิตามินซีมากกว่าปกติแปดเท่าอาหารเหล่านี้จะช่วยได้ครับ สี่ครับอาหารที่มีกรดไขมันอิ่มตัวโอเมก้าสามพวก ดี เอช เอ อี พี เอ นะครับก็จะมีพวกทริปโตเฟนช่วยในการสร้างซีโรโทนินเช่นพวกปลาแซลมอนทูน่าซาร์ดีนแมคเคอเรลถั่วเปลือกแข็งเหล่านี้เป็นต้นครับ ห้าครับข้าวกล้องข้าวกล้องจะมีโฟเลตแล้วก็กรดแพนโทเทนิกนะครับจะเป็นพวกไบโอตินช่วยลดความกังวลแล้วก็ทำให้อารมณ์คงที่ครับหกคือดาร์กช็อกโกแลตครับจะมีฟลาโวนอยด์จากโกโก้ที่ช่วยลดปริมาณคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนเครียดในร่างกายนะครับแต่ว่าควรเลือกดาร์กช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้นของโกโก้ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับคุณฟังครับมีอาหารที่แนะนำให้ทานแล้วก็มีของที่แนะนำให้หลีกเลี่ยงเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดความเครียดด้วยนะครับสิ่งเหล่านั้นก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาหารที่มีแป้งไขมันเกลือและน้ำตาลสูงพวกชานมไข่มุกไก่ทอดแฮมเบอร์เกอร์เหล่านี้เนี่ยนะครับน้ำตาลสูงเนี่ยมีผลต่อน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็วขณะที่เกลือทำให้ความดันเลือดสูงแล้วก็ตื่นเต้นง่ายครับและที่สำคัญก็คือไขมันสูงทำให้เส้นเลือดอุดตันด้วยนะครับนี่เป็นอาหารหกชนิดที่ช่วยให้อารมณ์ดีแล้วก็อาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงเพื่อควบคุมเรื่องของความเครียดครับเอามาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยนะครับไปต่อกันที่จับประเด็นครับ
จับประเด็น
วันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของไก่ครับคุณผู้ฟังครับไก่ครับแต่ว่าไม่ใช่ไก่ที่จะเอามาทานกันนะคุณผู้ฟังไม่ใช่ไก่ย่างไม่ใช่ไก่ปิ้งไม่ใช่ไก่ที่เอามาทำอาหารครับแต่ว่าเป็นไก่ที่เขาใช้ในการบนบานศาลกล่าวนี่แหละครับคุณผู้ฟังครับคุณฟังนึกถึงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ได้ใช่ไหมครับคุณผู้ฟังครับหนึ่งในของแก้บนสำหรับไอ้ไข่นั่นก็คือไก่ครับคุณผู้ฟังครับถ้าเราไปที่วัดเจดีย์เราจะเห็นเลยว่าไก่เต็มลานเต็มจนกระทั่งแบบโอ้โหต้องจัดลานพิเศษเพิ่มขยายไปเรื่อยๆเลยทีเดียวเหมือนกันแล้วก็กลายเป็นปัญหาครับคือไก่ที่ไปแก้บนเนี่ยทางวัดก็โอ้โหจะไปจัดการอะไรยังไงดีเนาะมันเยอะแล้วศรัทธามันแรงกล้าครับมีไก่ตั้งแต่ตัวเล็กๆน้อยๆไปจนถึงตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับคุณผู้ฟังมันกลายเป็นปัญหาขยะที่ตามมาครับ นี่เขานำมาสู่เรื่องของไอเดียที่น่าทึ่งครับคุณผู้ฟังครับเขายังทำไก่เพื่อไปใช้ในการแก้บนเหมือนเดิมแต่ว่าไก่ที่เขาออกแบบมาเป็นไก่เขาเรียกไก่รักโลกคุณผู้ฟังไก่ที่จะลดปัญหาขยะจากสิ่งของแก้บนครับเขาใช้พวกเศษวัสดุเยื่อกระดาษเหล่านี้แหละที่ย่อยสลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็แจ้งเกิดสำหรับแบรนด์นี้เลยเป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่าแบรนด์ของแก้บนรักโลกครับน่าสนใจครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะสนทนาพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจไก่บนบานของแก้บนรักโลกนะครับคุณหมูคุณถากูลชาวภาษีอยู่ในสายกับเราครับเป็นเจ้าของธุรกิจนี้นะครับสวัสดีครับคุณหมูครับ
สวัสดีครับ
คุณหมูผมดูข้อมูลแล้วเนี่ยคือด้านหนึ่งผมก็ทึ่งอีกด้านหนึ่งก็อมยิ้มอยู่ในใจคือแม่มันพอดีมันลงตัวมากเลยนะกับเทรนด์ยุคสมัยนี้คือตอนนี้มันต้องสายมูนะแล้วก็
ใช่ครับ
พอสายมูมันต้องไปบนใช่ไหมพอบนสิ่งหนึ่งที่จะใช้ในการแก้บนก็คือตุ๊กตาไก่นี่แหละผมผมไม่รู้เขาใช้ใช้ว่าเป็นตุ๊กตาไหมแต่มันมันคือรูปไก่ที่เป็นปูนบ้างเป็นดินบ้างเป็นอะไรเหล่านี้แล้วก็ไปแก้บนที่วัดเจดีย์ผมไปดูโอ้โหลานไก่แบบมโหฬารมากเลยนะแล้วได้คุยกับเจ้าหน้าที่ในวัดบอกเออมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะทั้งเรื่องของประทัดแก้บนทั้งเรื่องไก่ด้วยนะ พอดูข้อมูลคุณหมูทำเป็นไก่แบบที่มันย่อยสลายได้คือโอเคละไม่ไม่ต้องไปรอกำจัดขยะไม่ต้องทำลายหลังจากนั้นมันย่อยสลายได้เลยต้องถามคุณหมูครับเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของไอเดียอย่างนี้ไปยังไงมายังไงครับถึงคิดเรื่องนี้ออกมาแล้วก็ทำเรื่องนี้ครับ
ครับคือแบรนด์บนบานนะครับคือคือชื่อแบรนด์ผมคือชื่อบนบานครับ
อ่าอ่า
คือ เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ครับคือเรา
สองพันยี่สิบสามปีที่แล้วนี่เอง
ได้แรงบันดาลใจมาจากอ่าการไปแบบ คือคือผมกับแฟนนะครับไปเที่ยววัดเจดีย์
อ่า
ครับที่อำเภอศรีชนเนี่ยครับ
<laughs> ครับ
ตั้งแต่สมัยเรียนเลยครับ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับก็คือแบบเราคือด้วยที่เราเรียนที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับนครศรีธรรมราชอะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็แบบมันอยู่ไม่ไกลกับวัดด้วยเราก็ได้ไปแบบไปเที่ยวมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยครับก็ไปไปบ่อยมาก
อืม อ่าแปลว่าคุณหมูก็เป็นคนที่นครศรีธรรมราชนี่แหละ
ไป ใช่ครับผมเป็นคนนครศรีธรรมราชครับ
อ่า ครับ อ่าแล้วได้ไปเห็นแล้วก็เห็นเลยว่าโอ้ไก่นี่เยอะจริง
ใช่ครับคือคือตอนแรกอ่ะคือตอนแรกมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับก็คือเราก็เห็นว่ามันเยอะแหละครับแต่ว่ามันมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีเวลาเราไปเราก็ไปแบบทุกปีอะครับ
ๆครับ อ่าอ่าอ่า
ก็ เอ่อพอ พอเราไปทุกปีอะครับมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอจากนั้นอะคือตอนแรกอะเราก็ดูแล้วรู้สึกว่าเออมันยิ่งใหญ่มากเลยครับมันแสดงความยิ่งใหญ่ของไอ้ไข่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหา
อืมอืม ครับ อืม ผมผมเคยคุยกับเจ้าหน้าที่วัดเขาบอกว่าตอนแรกๆมันก็ยังอยู่ในบริเวณนะแต่ว่าตอนหลังต้องต้องซื้อที่เพิ่ม
อะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
<laughs> ขยับขยายออกไปไว้ข้างนอก
ใช่ครับ ครับ
เออ ก็เลย
นั่นแหละครับก็ก็คือเราเราเราเห็นเอ่อ
ครับ
อะไรแบบเนี้ยมาตั้งแต่ น้อยๆจนแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับจนเกิดปัญหาเพราะเนี้ย
อ่า ครับ
เราก็เลยแบบ เออจะทำยังไงได้มั่งวะอะไรเงี้ยครับเราเราเราก็แบบพยายามคิดกันนะครับด้วยที่เราเรียนด้านด้านดีไซน์มาทั้งสองคนครับ
อืมอืม ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแอบถามนิดนึงคุณหมูคือก่อนหน้านี้คุณหมูก็ไปบนแล้วก็ซื้อไก่ไปแก้บนด้วยเหมือนกันไหม
ใช่ครับ ครับ โอ้เอ่อผม ด้วยด้วยผมเรียนดีไซน์มาครับผมไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยอยากเอ่อแก้บนด้วย ตุ๊กตาที่เป็น
อ่าอ่าเป็นปูนเป็นอะไรเนาะเออ
อะไรนะ เป็นปูนอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เออ ครับ
เราเรารู้กระบวนการผลิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็นึกถึงแบบเออหลังจากการแก้บนเสร็จแล้วมันยังไงต่ออะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมผมก็บนเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า อ่า <laughs> อ่าอ่าแต่ว่าไม่ได้แก้ด้วยไก่ปูนละอ่า
ใช่ครับก็เลย
อ่า
ก็เลยเหมือนเออด้วยเราไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของคนได้อะครับคือคนเขาก็แบบอ่าแก้บนแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็เราจะไปเปลี่ยนพฤติกรรมเขามันก็ค่อนข้างลำบากเราก็เลยแบบเออคิดวิธีการแก้ปัญหา
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
อืม
ว่าจะทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
เราก็ไปค้นคว้าหาข้อมูลว่าใครมีใครทำมาแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
เราก็จะไปเห็นว่าเออมีการพูดคุยเรื่องนี้ครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนแล้วก็มีงานวิจัยที่ทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาเลยครับ
อ่า อื
อ่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเออเป็นไก่ย่อยสลายได้หรือว่าอะไรเงี้ยครับก็มีอยู่แล้วครับแต่ว่า
ม อืมอืมอืม ครับ มันไม่นิยม
สุดท้ายอะครับ ใช่ครับคือคือสุดท้ายแล้วอ่ะเขาไม่ได้ทำในเชิงพาณิชย์อะครับ
อืม อ๋อ
ใช่ครับเหมือนว่าแบบก็คิดมาแล้วแล้วก็เออ
ครับ
ไม่ได้ต่อยอดในเชิงพาณิชย์เราก็คิดว่าเออถ้าเราทำออกแบบมาเองด้วยความรู้ที่เรามีอะครับแล้วก็ออกแบบมาแล้วก็ผลิตได้เป็นในระบบอุตสาหกรรมได้แล้วก็สามารถมาขายได้จริงอ่ะ
อืมอืม ครับ อืม ครับ
ก็มันสามารถจะแก้ปัญหาได้จริงๆนะมันสามารถวัดวัดผลได้นะอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบเริ่ม
อืมอืม ครับ
เริ่มหาข้อมูลแล้วก็มาวิเคราะห์แล้วก็เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยครับมาออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถผลิตในระบบอุตสาหกรรมได้
อืม อืม อืมอืมคือ
ประมาณนี้ครับ
คือจริงๆมันมีไอเดียนี้แหละแต่ว่ามันไม่ได้ถูกต่อยอดไปมันก็เลยทำให้เราเคยชินกับการแล้วยิ่งที่สำคัญนะคืออ่าอย่างคนต่างถิ่นต่างจังหวัดเวลาไปเนาะก่อนจะเข้าไปถึงที่วัดก็ระหว่างรายทางก็จะโอ้โหอุดมไปด้วยเนี่ยทั้งทั้งเส้นเลย
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับร้านร้านค้าขายของแก้บน
อ๋อ เรา
เยอะมากครับ
เราก็จะง่ายเราก็สั่งแล้วเขาก็มาส่งให้เราอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็จะกลายเป็นจุดไอเดียที่
แต่ อันนี้
ที่ที่มันช่วยได้
ใช่ครับ คือ คือเราอะไปที่เอ่อร้านขายของแก้บนอะไรเงี้ยครับถ้าเราก็จำลองว่าเราเป็นผู้บริโภคอะครับ
ครับ อ่าอ่าอ่า
คือพอเราไปแล้วอะครับ
อ่า
เราไม่ได้มีตัวเลือกเยอะขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่
คือ ใช่ไหมครับก็เลยแบบเออถ้าถ้าเราเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสายมูที่สนใจในการรักษาสิ่งแวดล้อมผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีครับก็เลยแบบเริ่มทำ
อ่า อ่า ครับ ซึ่งจริงๆ จริงๆโดยส่วนใหญ่เขาก็เขาก็มีเหมือนกับมีสำนึกเอ่อรักธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอยู่แหละถ้าเขามีตัวเลือกนะคือพอเข้าไปถึงที่ร้านปุ๊บแล้วทางร้านก็บอกว่านี่นะมันมีแบบปูนปลาสเตอร์แล้วมีแบบย่อยสลายได้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะเลือกแบบย่อยสลายได้เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็คือสำนึกรักธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนี่แหละเพื่อช่วยไม่ให้มันมันแย่ลงเนาะเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะพอถึงจุดนี้ปุ๊บแปลว่าเราก็ลุยละต้องทำละก็ต้องมาออกแบบด้วยใช่ไหมว่าไก่ของเราจะต้องยังไงต้องสีสันยังไงวัสดุที่ใช้จะต้องอะไรยังไงแล้วก็ทำในเชิงอุตสาหกรรมด้วยกระบวนการเหล่านี้
ใช่ครับ
เราทำอะไรกันบ้างครับ
ก็คือเอ่อเราก็เอากระบวนการที่เราเรียนมาเลยครับก็คือเรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ
อืมอืม ครับ
เอ่อเราก็มาหาตั้งแต่วัสดุเลยครับเราตั้งโจทย์เลยว่าเออมันต้องย่อยสลายได้นะ
อืม
พอย่อยสลายปุ๊บมันต้องสามารถเอ่อมีประโยชน์หลังจากการแก้บนเสร็จด้วยนะก็คือแบบไม่ได้แค่ย่อยสลายเฉยๆเด็กก็ต้องแบบมีประโยชน์ด้วยเราก็เลยคิดวิธีการก็คือเอ่อถ้าย่อยสลายอ่ะ
อืม ครับ
ต้องใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้เราก็เห็นว่าเออประเทศไทยอะครับก็มีระบบเอ่ออุตสาหกรรมของกระดาษรีไซเคิลอยู่แล้วครับ
อืมอืมอืม
ที่เอามาทำของลูกฟูกหรือว่าเป็นเอ่อแผงไข่อะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมอืมอืม
ที่เขาใช้เยื่อกระดาษอยู่แล้วเราก็โอเคเราก็เอา องค์ความรู้พวกนี้ครับมาประยุกต์กับผลิตภัณฑ์ของเราเสร็จปุ๊บ
ครับ อืม
เอ่อเราจะทำยังไงให้มันมีประโยชน์หลังจากการแก้บนเสร็จแล้วก็คิดว่าเออถ้า
ครับ
เอ่อมันย่อยสลายแล้วปุ๊บถ้ามันมีอีกชีวิตหนึ่งเกิดขึ้นมาเป็นแบบเอ่อ พื้นที่สีเขียวมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าตอนแรกผมก็คิดเป็นแบบไม้ยืนต้นจะปลูกป่าเลยอะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่าด้วยข้อจำกัดของเมล็ดพันธุ์ที่เป็นไม้ยืนต้นนะครับมันเอ่ออัตราการ
อืม อืมอืม ครับ อ่า
รอดอ่ะมันค่อนข้างต่ำ
ใช่ใช่
มันก็เลยเปลี่ยนเป็นเอ่อเมล็ดพันธุ์ดอกไม้มงคลครับก็จะมีดอกดาวเรืองดอกดาวกระจายดอก
อ๋อ อ่า
เอ่อกระดุมเงินกระดุมทองอะไรประมาณเนี้ยครับ
คือหลังจากย่อยสลายก็เป็นดอกไม้แหละที่มาให้เราเห็นได้ด้วยเออเพราะถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ไม้ยืนต้นมันต้องมีคนดูแลอืมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับก็ทำให้ทัศนียภาพให้มันดีขึ้น ครับ
อันนี้ไอเดียเก๋มากนะอืม ครับแล้วเราก็ต้องไล่ขนาดด้วยใช่ไหมมีหลายขนาด มี
อ่าใช่ครับตอนตอนแรกเราเราก็เอ่อ คิดมาแบบหลายขนาดเลยครับเราก็ไปดูว่าเอ่อมันมีขนาดไหนมั่งในท้องตลาดนี่ครับเราก็ออกแบบมาเสร็จปุ๊บเอ่อด้วยข้อจำกัดที่เรามีเรื่องทุนนะครับ
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยดูว่าเออขนาดไหนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในการที่จะไปไหว้ขอพรอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็จะ ตกมาที่ไซส์ สิบหกเซนติเมตรครับ
สิบ
คือเราเราอยากทดลองไซส์เล็กเนี่ยครับเป็นไซส์แรก
อืม ครับ
การที่แบบทดลองตลาดก็คือด้วยทุนที่เรามีด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับเราก็เลยแบบอ่าทำไซส์เล็กมาก่อนเพื่อ
อ่าอ่า
test ตลาดว่าเออมีคนสนใจเยอะขนาดไหนคนไทย อ่าสนใจในการรักโลกแต่ว่าเอออยากทำบุญไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ไหนอะไรเงี้ยครับเราก็เลยออกแบบมาไซส์แรกก่อนครับ
อ่า อ่าก็คือสิบหกเซนตัวไม่ได้ใหญ่มากกำลังกำลังขนาดพอดีพอดีน่ะอ่า
อย่างนี้ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นเป็นไก่ที่ต้องบอกว่า
ครับ
<laughs> สีสันนี่มันน่าจะถูกใจนะออกพาสเทลได้ด้วยนะมีชมพูมีเขียวมีอะไร
ใช่ครับ
หลายอย่างเหมือนกัน
ก็คือเรา เหมือนเหมือนเราอาจจะทำมาสามรูปแบบครับก็มีไก่ original ครับก็คือแบบไก่กระดาษรีไซเคิลเลยครับแล้วก็เอ่อไก่สีประจำวันเกิดครับก็คือแบบเหมาะกับสายมูมากเลยครับก็คือแบบมีครบทั้งเจ็ดสีเลยครับ
อ่าอ่า โอ้โห อ้าว มีกิมมิกด้วยเออ
แล้วก็แบบ ใช่ครับแล้วก็มีไก่เงินไก่ทองครับ
ครับ โอ
ก็เป็นแบบไก่พรีเมียมเราก็ใช้คือเหมือนสีที่ใช้เราก็จะใช้สีเป็นต่อสิ่งแวดล้อมหมดเลยครับ
้ ครับ อ่าอ่าแล้วตอบโจทย์สายมูโดยตรงไงนะคือสายมูก็จะต้องเป็นสีประจำวันเกิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็ร่ำรวยเงินร่ำรวยทองอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะเออนี่ตอบโจทย์
ใช่ครับ
แล้วก็ดีไซน์ตอนนี้ยังเป็นเป็นเป็นไก่แบบเดียวหรือว่ามีหลากหลายรูปแบบด้วยครับ
ตอนนี้มีแบบเดียวครับก็คือเอ่อ
ครับ
เป็นไก่ ที่เราเห็นในรูปแหละครับ
อ่าอ่า
ก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้นก็เป็นไก่ที่เป็นเหมือนเป็น
ครับ
signature ของแบรนด์เราเองก็คือเราออกแบบ character ของแบรนด์เราเองอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ
ก็ไม่ได้แบบเหมือนไก่ในท้องตลาดมากเท่าไหร่แต่ว่าก็ดูแลเป็นไก่อะไรประมาณเนี้ยครับ
คือเป็นไก่เหมือนกับเป็นไก่ไก่การ์ตูนนิดๆอะแต่รู้แหละว่าเป็นไก่แน่
ใช่ใช่ครับ
ไม่ไม่ได้เป็นไก่ที่มีหางมีอะไรเหมือนกับไก่ตัวจริงๆเป็นไก่ชนอะไรเหล่านั้นนะครับมีโอกาสที่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่จะต่อยอดจากไก่ไปเป็นอื่นๆอีกไหมคือเช่นเช่นเช่นเห็นเห็นบางที่เขาก็มีม้าบ้าง
อ่าใช่
มี มีม้าลายมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอออันนี้เรามีโอกาสที่จะต่อยอดไปได้อีกไหมครับ
คือเหมือนที่เราเลือกทำอ่าเป็นไก่ อันแรกเลยอะครับก็คือเราก็ไป
ครับ
research ตลาดอ่าตุ๊กตาจัดแก้บนทั่วประเทศเลยครับว่ามีแบบไหนบ้างอะไรใช่ครับแล้วแล้วอ่าใน
อ่า อันดับหนึ่งมันคือไก่
ทั้งประเทศอะครับก็จะมีแบบม้าลายที่ได้รับความนิยมอะครับก็จะมีม้าลายมีช้างมีเสืออะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่าอ่า ครับ
เราก็เราก็อ่ามาดูว่าเอออันไหนที่มีปริมาณที่เยอะที่สุดเราก็เห็นว่าไก่อะมีปริมาณที่เยอะที่สุดเราก็เลยแบบอยากลองตลาดไก่ก่อนแล้วก็หลัง
อืม อืม ครับ
หลังจากนี้ถ้าแบบได้รับความนิยมมากขึ้นก็จะ
ก็ไปกันต่อ
ออกแบบใช่ครับออกแบบอย่างอื่นต่อเราก็ออกแบบไว้แล้วครับเหลือแค่แบบเหมือนส่งลงให้แบบที่ผลิตอะครับ
อ่า ครับ
ผลิตได้เลย
อ่าอันนี้ก็เตรียมต่อยอดกันไปถามนิดครับ เสียงตอบรับณเวณเวลานี้ดีไหมครับ
ดีมากเลยครับคือตอนนี้ก็คือแบบเหมือน
อืม
คือเราอ่ะด้วยที่เราเปิดตัวครับเราเพิ่งเปิดตัวจริงๆจังๆเลยอะครับเริ่มวางขายจริงๆจังๆเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเองครับ
ครับ อืม สามสี่เดือนเองอืม
ก็แบบ ใช่ใช่ครับก็คือเหมือนพอเริ่มเปิดตัวปุ๊บก็มีแบบหน่วยงาน
ครับ
อ่าทางภาครัฐและภาคเอกชนติดต่อมา
อ่าอ่า
เราอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีผู้ประกอบการต่างๆอยากจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบมีสายมู
ครับ อ่า
โหทั่วประเทศเลยครับที่ทักมาคือตอนแรกอ่ะใช่คือตอนแรกอะเราคิดว่า
สั่งตรง อ่า
จะมีแค่ในนครอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโห
ครับ
จากเชียงใหม่ก็
อ่า
มาสั่งไก่เราเราก็
แต่แต่ผมบอกคุณหมูเลยนะคุณหมูมาถูกทางแล้วล่ะคือ
แบบเออส่งเขาอะไร
สำหรับไก่แก้บนทุกพื้นที่ใช้หมด
ครับ
<laughs> ไม่ว่าจะภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ใช้ไก่เหมือนกันหมดเลยนี่ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นไก่เนาะในการแก้บนแต่จริงๆใช้ทุกที่จริงๆเนาะอืม
ใช่ครับ
อันนี้น่าสนใจนะครับเท่ากับตอนนี้เราก็ขยับคือแน่นอนสายตรงสำหรับเราคือสั่งตรงของเราเราก็รับดำเนินการให้แล้วก็
ใช่ครับ
ตลาดขายส่งน่าจะเป็นตลาดหลักแล้วหรือเปล่าครับคุณหมูตอนนี้นะที่โอ้โหน่าจะติดต่อกันทั่วประเทศเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับก็ก็ตอนนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็ใครสนใจก็ทักมาได้ตลอดเลยครับคือเราอ่ะวางเหมือนวางตัวไว้ไม่ได้แบบมีหน้าร้านเลยอะครับก็คือเราวางตัวไว้เป็นผู้ผลิต
อืม อ่า อ่า
คือเราอยากกระจายรายได้ให้กับ เอ่อคนที่เหมือนเปิดร้านขายของแก้บนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมอืม ครับ
ก็อยากกระจายรายได้พวกนี้
ตามพื้นที่ที่มีวัดวาศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรเหล่านี้นะตรงนี้ไปตั้งร้านแบบสั่งเป็นสต็อกของตัวเองได้เลยเราก็ส่งให้เนาะอย่างนี้เนาะ
กับเราเหมือนกัน ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เออกระซิบนิดนึงตกราคาต่อหนึ่งตัวเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่ถ้าถ้าเป็นราคาแบบทั่วๆไปเป็นราคาปลีกนะ
ครับ ครับ ครับคืออ่าเราเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับเป็นไก่
อื ม
ไก่สี original นะครับก็จะเป็นไก่แบบกระดาษสีกระดาษรีไซเคิลนะครับอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับแล้วก็เอ่อ
อ่ะ อ่าอ่า ครับ
ไก่สีประจำวันเกิดนะครับจะราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับ
เพิ่มอีกสิบบาทอ่า
ใช่ครับแล้วก็พอเป็นอ่าไก่พรีเมียมครับไก่เงินไก่ทองครับเราก็จะราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ
ไก่เงินไก่ทองอ่า ครับ โอ้ก็ไม่สูงล่ะสำหรับการใช้ของแก้บนที่เป็นวัสดุธรรมชาติแล้วย่อยสลายได้และที่สำคัญครับมันมีกิมมิคอีกอันหนึ่งที่ที่
ใช่ครับ ครับ
<laughs> ต้องเรียนคุณผู้ฟังว่าสำหรับคอหวยเขามีทีเด็ดด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ทีเด็ดเลยครับก็คือ เราสามารถอ่าขูดเลขได้ครับก็คือวิธีวิธีการใช้งานของไก่เราอะครับก็คือเรา
ครับ
ไหว้ขอพรหรือแก้บนนะครับ
อ่า
ไหว้เสร็จปุ๊บเราต้องขูด ขูดเลขก่อนเลยครับจะมีแบบเหมือนเป็นอ่า
อ่า
แถบคาร์บอนนะครับไว้
ครับ
ขูดเลขอะครับเหมือนสมัยก่อนที่เราแบบขูดเลขบัตรเติมเงินนะครับ
อ่า คุ้มเก้า เออเหมือนเหมือนหวยคุ้มเก้าสมัยก่อนนะที่ขูดสีเงินเงินออกมาแล้วก็มีตัวเลข
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งกิมมิคสำหรับเสี่ยงโชคต่อจากนั้นได้อีกด้วยอ้าวใครสนใจนะต้องต้องติดต่อนะครับเพราะฉะนั้นต้องถามช่องทางแล้วครับคนที่สนใจเอาอยากสั่งตรงไปแก้บนหรืออยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากอะไรช่องทางไหนได้บ้างครับคุณหมูครับ
ครับ ครับทักมาใน Facebook Page ได้เลยครับชื่อบนบานภาษาอังกฤษก่อนครับแล้วก็บนบานภาษาไทยและต่อด้วยของแก้บนรักโลกครับ
ครับ อืม อ่าอ้าวนี่ผม search ผม search ภาษาไทยนะผม search บนบานของแก้บนขึ้นมาเลยครับมันจะเป็นบนบานภาษาอังกฤษอย่างที่คุณหมูว่าคือ B O N B A N นะแล้วก็ต่อด้วยบนบานของแก้บนรักโลกพอ search ปุ๊บเข้าหน้าเพจนี้เลยนะครับอันนี้ใช้ได้เลยนะครับคุณหมูแล้วก็ส่งข้อความสอบถามกันได้จะสั่งซื้อโดยตรงจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวส่งกันได้หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเอาไปขายในแต่ละพื้นที่อันนี้คุยกันกับคุณหมูได้โดยตรงเลยนะครับ
ได้ครับ
ครับให้กำลังใจคุณหมูแล้วเดี๋ยวรอดูต่อยอดนะทั้งเรื่องของขนาดแล้วก็ทั้งเรื่องของประเภทชนิดของแก้บนที่จะน่าจะต่อยอดได้อีกเยอะแหละเพราะว่าเทรนสายมูมาแรงจริงยุคนี้นะ
ใช่ครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆครับคุณหมูครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมูคุณถากูลชาวภาษีครับเป็นเจ้าของธุรกิจไก่บนบานของแก้บนรักโลกครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งสายมูที่น่าทึ่งครับคือแก้บนได้ด้วยสายมูได้ด้วยแล้วก็รักโลกรักสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะครับ
จับประเด็น